ข่าวดี BTS ต่อสัญญาครบทั้ง เจ็ด คน อาร์มี่ไทยเตรียมเฮกันได้เลย คอนรวมที่ไทยมาแน่ หลังจากที่ HYBE ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า BTS ต่อสัญญาครบวงทั้ง เจ็ด คน เตรียมดำเนินการกิจกรรมแบบกลุ่มหลังเสร็จสิ้นราชการทางทหาร อาร์มี่ไทยก็เตรียมหยอดกระปุกกันเอาไว้ได้เลยเพราะว่าเป็นการประกาศข่าวดีที่ทำเอาอาร์มี่หลายคนเฮกันมากเลยทีเดียว หลังจากที่สื่อสำนักเกาหลีได้ออกมารายงานข่าวตามการรายงานของ HYBE ที่แถลงว่า BTS หรือบังทันโซยอนดัน ได้เซ็นสัญญาฉบับที่ สอง กับทางค่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในเนื้อหาข่าวก็ได้ระบุไว้ว่า BTS เดบิวต์ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบสาม ได้เซ็นสัญญาต่ออายุสัญญากับต้นสังกัดก่อนกำหนดในเดือนตุลาคม สองพันสิบแปด ก่อนที่จะหมดระยะเวลาสัญญาทั้งหมด ได้ดำเนินตามมติคณะกรรมการในการต่ออายุสัญญาพิเศษสำหรับสมาชิก BTS ทั้ง เจ็ด คน โดยการต่อสัญญาฉบับที่ สอง นั้น เป็นการต่อสัญญาเพื่อจะให้สมาชิกทั้ง เจ็ด คน สามารถดำเนินกิจกรรมแบบกลุ่มต่อไปได้หลังจากปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากพวกเขานั้นได้เสร็จสิ้นภารกิจทางราชการทหารกันแล้ว ซึ่งนี่ก็เท่ากับว่าเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าบังทันได้ต่อสัญญากับ Big Hit แล้วเป็นที่เรียบร้อย และจะดำเนินกิจกรรมแบบกลุ่มไปด้วยกันอีก ทาง Big Hit เองนั้นก็ได้ประกาศว่าจะร่วมงานกับ BTS ต่อจากปี สองพันยี่สิบห้า ไปอีกเรื่อยๆ หลังจากที่ประกาศการเซ็นสัญญาแล้วนั้น คิมนัมจุนหรือ อาร์ เอ็ม leader ของวงบังทันก็ได้ออกมาอัพ ไอ จี Story แท็ก ไอ จี BTS พร้อมแฮชแท็ก Army และพิมพ์ปี สองพันยี่สิบห้า กับหัวใจสีม่วง งานนี้แฟนๆต่างก็รอลุ้นผลงานกันแล้ว เพราะหลังจาก member บังทันทั้ง เจ็ด คนได้สิ้นสุดภารกิจทางราชการทหารในปี สองพันยี่สิบห้า จะต้องมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมและรับฟังกันอย่างแน่นอน รวมถึงคอนเสิร์ตรวมทั้ง เจ็ด คนอีกด้วยที่อาร์มี่ต่างเฝ้ารอคอยกันว่าจะต้องเกิดขึ้นกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับคำว่าบังทัน งานนี้อาร์มี่ชาวไทยก็เตรียมหยอดกระปุกกันเอาไว้ได้เลย เพราะหนึ่งในประเทศที่ถูกเลือกมาให้จัดคอนเสิร์ตรวมนั้นจะต้องมีประเทศไทยกันอย่างแน่นอน ซึ่งประเทศไทยก็เคยจัดคอนเสิร์ตการแสดงของวง BTS มาด้วยกันแล้วถึง หก ครั้งด้วยกัน ปีแรกก็กับคอนเสิร์ตในตำนานอย่างเจ็ดสีคอนเสิร์ตในปี สองพันสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเดอะไนน์พระรามเก้า ที่ในช่วงนั้นรายการนี้ก็ถือว่าโด่งดังเป็นอย่างมาก และในปีนั้นก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียว เพราะ BTS ที่เพิ่งเดบิวต์ได้ไม่ถึงปีในตอนนั้น มาเปิดตัวที่เวทีนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เดินทางมาโปรโมทเพลงถึงต่างประเทศ หลังจากนั้น หนึ่ง ปีต่อมาในปี สองพันสิบสี่ BTS ก็ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย สองพันสิบสี่ BTS Live in Trilogy in Bangkok Episode to the Red Bullet ณ แจ้งวัฒนะ ฮอชั้น ห้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ราคาบัตรในตอนนั้นก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สูงสุด สี่พันห้าร้อย บาท ต่อมาในปี สองพันสิบห้า BTS ก็ได้จัดคอนเสิร์ตขึ้น กับคอนเสิร์ต สองพันสิบห้า BTS Live Trilogy Episode to the Red Bullet Second Half in Thailand ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ราคาบัตรในช่วงนั้นก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สูงสุด สี่พันแปดร้อย บาท ในปี สองพันสิบหก ได้จัดคอนเสิร์ต สองพันสิบหก BTS Live ฮวายังยอนฮวา On Stage in Bangkok ณ Indoor Stadium หัวหมาก ราคาบัตรเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สูงสุด ห้าพันแปดร้อย บาท ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้กลับมากับความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม กับคอนเสิร์ต สองพันสิบเจ็ด BTS Live Trilogy Episode ทรี The Wing Tour in Bangkok ณ Impact Arena เมืองทองธานี ราคาบัตรเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สูงสุด หกพัน บาท ปีสุดท้ายที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยล่าสุดก็คือปี สองพัน พันสิบแปด กับคอนเสิร์ต บี ที เอส World Tour Love Yourself in Bangkok ณ ราชมังคลากีฬาสถาน นับได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก เนื่องจากได้มีการใช้สถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ราคาบัตรเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน บาท สูงสุด หกพันแปดร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา ห้า ปีแล้วกับการที่ประเทศไทยไม่ได้จัดคอนเสิร์ตรวมของบังทัน หากไม่นับรวมกับที่เจโฮปได้มารับรางวัลที่ประเทศไทย และคอนเสิร์ตเดี่ยวของชูก้าที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นาน ทำให้อาร์มี่ไทยต่างเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อกันเป็นอย่างมาก ว่าหลังจากจบราชการทางทหารแล้วอาจจะมีคอนเสิร์ตรวมหรือไม่ แต่เมื่อได้รับข่าวดีการต่อสัญญาของบังทันก็ยิ่งทำให้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ว่าบังทันจะต้องมาจัดคอนเสิร์ตรวมที่ประเทศไทยกันอย่างแน่นอน ซึ่งในการรายงานข่าวตอนนี้ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าต่อสัญญากี่ปี อาจจะเจ็ดปีเหมือนเดิมหรือไม่ ทางนี้ก็ต้องรอค่ายออกมาประกาศให้ชัดเจนกันอีกที นอกจากนี้ Big Hit Music ได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านวอน หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทไทย ให้แก่องค์การยูนิเซฟแทนคำขอบคุณแก่ บี ที เอส และอาร์มี่เนื่องในครบรอบ สิบ ปีอีกด้วย